สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือ แอท Andaman ค่ะ วันนี้ขวัญและปุลมนะคะ พาคุณผู้ชมมาชมภาพความสวยงามของวิถีชีวิตพี่น้องที่ตำบลคลองเคียนอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาค่ะ
ค่ะ
รวมถึงพามาชมธรรมชาติสวยๆที่นี่ด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะล่องเรือชมความสวยงามทางธรรมชาตินะคะนอกจากนั้นแล้วค่ะเราจะมาลิ้มลองความสดอร่อยของอาหารทะเลสดๆรวมถึงนะคะพระเอกของงานในวันนี้ด้วยนั่นก็คือหอยนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ พร้อมหรือยังคะปุลม
พร้อมแล้วไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
บ้านคลองเคียนหรือตำบลคลองเคียนเป็นตำบลเล็กๆในเขตอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาค่ะ ตั้งอยู่บริเวณตะวันตกของอ่าวพังงา เป็นตำบลที่มีหมู่เกาะอยู่รายรอบ ที่นี่มีจุดเชื่อมโยงทางการท่องเที่ยวระหว่างหมู่เกาะภูเก็ตด้านทิศตะวันตก หมู่เกาะพีพีด้านทิศตะวันออก และหมู่เกาะยาวด้านทิศใต้ค่ะ
สภาพภูมิประเทศของตำบลคลองเคียนค่ะ ก็มีภูเขานะคะที่สลับซับซ้อนประกอบกับค่ะเป็นที่ราบชายฝั่งนะคะ ตลอดแนวทิศตะวันตกของอ่าวพังงาด้วยค่ะ
ค่ะ
ขวัญคะที่นี่นะคะเมื่อก่อนถูกเรียกชื่อว่าคลองตะเคียนค่ะ เพราะว่าที่นี่มีต้นตะเคียนมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ แต่หลังจากนั้นนะคะ ชาวบ้านก็เรียกไปเรียกมาจนเหลือเพียงแค่ว่าบ้านคลองเคียนนั่นเองค่ะ
อืม
ซึ่งวันนี้นะคะเราสองคนก็มาอยู่บนเรือแล้วนะคะ เพื่อที่จะพาไปชมความสวยงามรอบๆคลองเคียนรวมถึงอ่าวพังงาด้วยค่ะ
ค่ะ
วิถีชีวิตของชาวตำบลคลองเคียนเป็นแบบเรียบง่าย มีอัธยาศัยไมตรีเป็นกันเอง ยิ้มแย้มแจ่มใส ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม มีศิลปวัฒนธรรมที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง และเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน จึงเกิดการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศขึ้น ในตำบลคลองเคียน เพราะที่นี่คือประตูหนึ่งที่จะนำไปสู่การท่องเที่ยวหมู่เกาะต่างๆของอ่าวพังงาค่ะ และเพื่อเชื่อมโยงการท่องเที่ยวระหว่างหมู่เกาะต่างๆและชายฝั่งรอบอ่าวพังงา มีการบริหารจัดการเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน อย่างบูรณาการร่วมกันของคนในชุมชนค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ล่องเรือมาเรื่อยๆค่ะ เพื่อมาชมความสวยงามของอ่าวพังงานะคะ เมื่อสักครู่เราก็ผ่านในส่วนถ้ำลอดแล้วก็เกาะห้องค่ะ ซึ่งมีความสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ
วันนี้นะคะเรามาร่วมงานเทศกาลกินหอยของ ตำบลคลองเคียนนะคะ นอกเหนือจากซีฟู้ดที่สดนะคะจากทะเลในอ่าวพังงาแล้วนะคะเรายังมีแหล่งท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจและก็แนะนำนะคะเป็นที่ต้อนรับของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะคะไม่ว่าจะเป็น เกาะละวะ เกาะห้องนะคะแล้วก็ ถ้ำลอดนะคะซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณถ้ำลอดนะคะซึ่งในอ่าวพังงา สามารถที่จะท่องเที่ยวได้นะคะนอกเหนือจากในพื้นที่เกาะละวะแล้วนี่นะคะเราสามารถที่จะมาเที่ยวเขาตะปูเกาะปัญญีสนามฟุตบอลลอยน้ำมาดูวิถีชีวิตประมง พื้นบ้านหรือไม่ก็วิถีชีวิตของผู้คนที่เป็นมิตรไมตรีนะคะคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างอบอุ่นเลยค่ะ
นั่งเรือจากท่าเทียบเรือคลองเคียนมาไม่กี่นาที ก็จะพบกับแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ในเขตอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา ไม่ว่าจะเป็นเกาะห้อง เกาะพนัก เกาะละวะ และถ้ำลอด จะมีชาวบ้านพายเรือแคนูคอยให้บริการนักท่องเที่ยว นั่งเรือชมความสวยงามในถ้ำลอด เหตุที่เรียกว่าถ้ำลอด เพราะต้องลอดโขดหินเข้าไปในถ้ำ การเข้าถ้ำลอดต้องรอน้ำลงก่อนจึงจะเข้าไปได้หากเข้าไปในตอนน้ำขึ้นอาจจะมีโอกาสติดอยู่ในถ้ำได้ค่ะ ที่สำคัญการให้บริการเรือท่องเที่ยวหรือแคนูที่บ้านคลองเคียน เท่ากับเราได้ช่วยเหลือการท่องเที่ยวชุมชนอย่างยั่งยืน สร้างรายได้สู่ชุมชนสู่ชาวบ้านอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
และนี่นะคะเป็นภาพความสวยงามของอ่าวพังงาค่ะที่รายการนำมาฝากผู้ชมในวันนี้นะคะซึ่งเป็นความสวยงามทางธรรมชาติค่ะจะเห็นได้ว่ามีเกาะมากมายเกาะเล็กเกาะน้อยเกาะใหญ่นะคะจำนวนทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด เกาะด้วยกันค่ะ
อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาก็จะมีนักท่องเที่ยว ส่วนใหญ่จากมาจากเกาะภูเก็ตนะครับแล้วก็พื้นที่ ของอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงามีทั้งหมดห้าสิบเอ็ดเกาะ นะครับตั้งแต่เขาตะปูเขาพิงกันถ้ำทะลุถ้ำลอดแต่จุดที่ใกล้ ตำบลคลองเคียนมากที่สุดก็คือเกาะห้องเกาะพนักและเกาะละวะซึ่งเป็นเกาะที่มีธรรมชาติที่สวยงามแล้วเราก็มีจุดหน่วยพิทักษ์อุทยานซึ่งเราจัดเจ้าหน้าที่จัดเก็บค่าธรรมเนียมบริการนักท่องเที่ยวอยู่นะครับเกาะห้องนี้สวยมากครับเรา จะสามารถไปพายแคนูนะครับเข้าไปใน ในช่องของของเขาภูเขานะครับอาจจะมีถ้ำเล็กๆน้อยๆซึ่งจะลอดเข้าไป ถ้ำในเกาะห้องหรือเกาะพนักเนี่ยจะเป็นถ้ำที่ เขาเรียกว่าทะเลในถ้าเวลาน้ำขึ้นมากๆเราจะเข้าไม่ได้แต่จะต้องดูในเรื่องของน้ำขึ้นน้ำลงถ้าน้ำลงเราจะสามารถแคนูเข้าไป นะครับ เข้าไปชมข้างในเป็นทะเลในเกาะห้องเกาะพนักนอกจากนั้นนะก็ยังมีเกาะละวะครับซึ่งเป็นเกาะที่ เกาะเดียวในห้าสิบเอ็ดเกาะของอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาที่ว่า มีหาดทรายที่สวยงามนะครับเราก็มีเจ้าหน้าที่อยู่เป็นหน่วยพิทักษ์ อุทยานอยู่แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลอำนวยความสะดวกให้ครับมีห้องน้ำมีเต็นท์ มีบ้านพักไว้คอยสำหรับบริการนักท่องเที่ยวครับผม
<laughs> อ่าวพังงามีพื้นที่ครอบคลุมอยู่ในเขตอำเภอเมืองพังงาและอำเภอตะกั่วทุ่ง มีพื้นที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ไร่ อุทยานแห่งนี้เป็นอุทยานแห่งชาติประเภทชายฝั่งทะเล แห่งที่สองของประเทศ มีความงดงามของทิวทัศน์ชายฝั่ง และทิวทัศน์เหนือผิวน้ำ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าชายเลน และยังเป็นแหล่งขยายพันธุ์สัตว์น้ำมากมาย เวิ้งอ่าวพังงายังเต็มไปด้วยเกาะหินปูน ซึ่งมีความสวยงามด้วยรูปลักษณ์แปลกตาค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับการท่องเที่ยวที่อ่าวพังงานะคะ สามารถที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวตลอดทั้งปีเลยล่ะค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะจะมีอย่างที่เห็นนี่ค่ะ เป็นผาหินปูนนะคะ แล้วก็ภูเขามากมายเลยล่ะค่ะ คอยกันคลื่นลมให้อยู่นั่นเองค่ะ
ภาพโดยรวมแล้วอ่าวพังงาเที่ยวได้ทั้งปีนะครับ ก็เป็นความ เขาเรียกว่าเป็นความโชคดีของชาวจังหวัดพังงาก็ได้ครับว่า มีพื้นที่เที่ยวทั้งเป็นที่เป็น เป็นชายฝั่ง เป็นอ่าว แล้วก็พื้นที่ที่เป็นเกาะในส่วนของอ่าวพังงาเนี่ยห้าสิบเอ็ดเกาะนี้ มากันทุกวันครับจากทั่วโลกเลย แต่ที่นี้เราก็จะมาเน้นในเรื่องของพื้นที่ที่ติดกับอบต.คลองเคียน
กิจกรรมทางการท่องเที่ยวหลักยอดนิยมเลยนะคะเมื่อนักท่องเที่ยวมาสัมผัสที่จังหวัดพังงาค่ะ ก็จะมาร่วมกิจกรรมทางการท่องเที่ยวนั่นก็คือการพายเรือแคนูนะคะ สัมผัสความสวยงามทางธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นหาดทรายสายลมหรือว่าแสงแดดรวมถึงป่าชายเลนด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นกิจกรรมในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศของจังหวัดพังงานั่นเองค่ะ
กิจกรรมท่องเที่ยวที่น่าสนใจนอกเหนือจากที่เราล่องเรือเที่ยวชมบรรยากาศหมู่เกาะในอ่าวพังงาประมาณ ห้าสิบเอ็ด เกาะแล้วเนี่ยนะคะ มีรูปร่างแปลกตาสวยงามนะคะ เป็นภูเขาหินปูนแล้วเนี่ยนะคะเรายังมีกิจกรรมล่องเรือแคนูนะคะ สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดนะคะ เป็นกิจกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ eco-friendly นะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจนะคะ ก็อย่าลังเลใจนะคะ เชิญเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่อ่าวพังงาได้ ซึ่งสามารถเข้าถึงได้ทั้งจากทางภูเก็ตนะคะ และตำบลคลองเคียนเองเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จากตัวเมืองจังหวัดพังงา หรือจากเกาะยาวก็ใกล้นิดเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากจะเชิญชวนท่านทั้งหลายที่ชมรายการอยู่นะคะว่า หนีความเครียดมาสัมผัสธรรมชาตินะคะ มาชาร์จแบตที่นี่นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ที่นี่คลองเคียนค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ขวัญจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมภาพความสวยงามรอบๆหมู่บ้านรวมถึงไปชิมอาหารทะเลกันค่ะ ไปเลยค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่เราไปกันเมื่อตะกี้ก็คือเกาะละวะใหญ่นะครับและก็เกาะห้องเกาะพนักซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่อยู่ในเขตพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองเคียนแต่อยู่ในความรับผิดชอบของอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาครับ คือถ้าพูดถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับสัตว์ทะเลก็ยังอุดมสมบูรณ์มากแต่เนื่องจากว่าเรา นะครับต้องส่งวัตถุดิบนะครับซึ่งเป็นกุ้งหอยปูปลาเนี่ยออกไปต่างจังหวัดด้วยนะครับทำให้สัตว์น้ำนะครับที่เราส่งไม่พอเพียงนะครับก็เลย มีปัญหานิดหนึ่งนะครับแต่ความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำยังมีอยู่แต่คนจับจับสัตว์น้ำน้อยลงเนื่องจากว่าเขาเปลี่ยนนะครับอาชีพนะครับไปพายเรือแคนูนะครับ
คลองเคียนเป็นตำบลหนึ่งในอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา มีลักษณะภูมิประเทศเป็นหุบเขาสลับกับที่ราบลุ่ม มีอาณาเขตติดต่อกับภาคพื้นดินและชายฝั่งทะเลอ่าวพังงา ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงและการเกษตร ที่นี่มีท่าเทียบเรือที่มีความสะดวกสบาย ใกล้กับจุดท่องเที่ยวหลากหลายจุดในเขตอุทยานแห่งชาติ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีทรัพยากรทางทะเลที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีอาหารทะเลที่สดอร่อย นับเป็นแหล่งผลิตอาหารทะเลที่สำคัญในจังหวัดพังงาด้วยค่ะ
วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะอนุรักษ์ทรัพยากร ธรรมชาติทางทะเลและชายฝั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลานะครับที่มีอยู่ในอ่าวพังงานะครับซึ่ง ยังอุดมสมบูรณ์นะครับทางธรรมชาติอยู่ไม่ว่าจะเป็น อาหารทะเลสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ
จำนวนประชากรในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลคลองเคียนมี สี่พันหกร้อยสิบห้า คน เก้าร้อยห้าสิบสอง ครัวเรือน อาชีพหลักของคนที่นี่ คือการทำประมงชายฝั่งและเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ อาชีพเสริมคือการทำสวนยางพารา สวนผลไม้ แปรรูปอาหารทะเล งานหัตถกรรม และปัจจุบันชาวบ้านส่วนหนึ่งค่ะ ก็ผันตัวเองมาพายเรือแคนูนำเที่ยวที่อ่าวพังงาค่ะ
คือในเรื่องของวิถีชีวิตชุมชนก็อยู่คู่กับ ตำบลคลองเคียนมาตั้งแต่ สมัยปู่ย่าตายายแล้วเพราะว่า พูดถึงวิถีชีวิตชุมชนของคนในตำบลคลองเคียนก็คือเป็นคนที่ประกอบอาชีพทำสวนนะครับสวนยางพาราทำอาชีพประมงดั้งเดิมและก็เพิ่งมาเปลี่ยนอาชีพใหม่นะครับใน สองสาม ปีที่ผ่านมาก็คืออาชีพพายเรือแคนูครับ ครับอยู่เกือบสองร้อยปีนะครับก็ เป็นต้นต้นกำเนิดนะครับมาจากจังหวัดสตูลนะครับแล้วก็มาอยู่โดยอพยพมาทางเรือแล้วก็มาพักตามเกาะแก่งต่างๆนะแล้วก็ออกลูกออกหลานจนกระทั่งนะครับเป็นตำบลตำบลหนึ่งนะครับชื่อว่าตำบลคลองเคียน
จากคำบอกเล่าของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองเคียนทำให้เรารู้ว่าชุมชนคลองเคียนมีประวัติการก่อตั้งชุมชนมากว่า สองร้อย ปีค่ะ ซึ่งผู้ที่มาทำรกรากในสมัยแรกๆ อพยพมาจากจังหวัดชายแดนใต้ของไทย ตำบลคลองเคียนในสมัยก่อนมีต้นตะเคียนขึ้นมากมาย และมีลำคลองไหลผ่านเนินเขาลงสู่ทะเล จึงเป็นที่มาของชื่อเรียกของชุมชนแห่งนี้มาจนถึงปัจจุบัน และด้วยความสมบูรณ์ทางทะเลตำบลคลองเคียนจึงขึ้นชื่อในเรื่องของความสดอร่อยของอาหารทะเลนั่นเองค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลคลองเคียนจังหวัดพังงาจึงได้จัดงานเทศกาลหอยและอาหารทะเลขึ้นมาเป็นประจำทุกปีค่ะ เพื่อที่จะส่งเสริมให้เกิดจิตสำนึกของชุมชนด้านการอนุรักษ์ และการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนในพื้นที่
ตอนนี้นะคะเราสองคนอยู่กันที่ซุ้มบ้านติเตะนะคะ ซึ่งเมนูหอยที่สำคัญของที่ซุ้มแห่งนี้ก็คือนี่ค่ะยำหอยหลงฝาค่ะ และก็นี่นะคะเป็นห่อหมกหอยครกค่ะ
ค่ะ ส่วนในมือปุลมนะคะ นอกจากมีสารพัดหอยแบบที่ขวัญบอกแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีหอยนางรมตัวโตๆค่ะ แล้วก็นี่ค่ะยำหอยติบสมุนไพรค่ะ รสชาติหวานกรอบเลยทีเดียวค่ะ
ต้องลองชิมดูเป็นไง
อร่อยมากเลยค่ะ ละลายในปากเลยอ่ะ
อือหือ อร่อยมากค่ะ
นี่คือหอยกันตัวอ้วนๆโตๆแล้วก็เป็นๆเลยนะคะ ถือว่าเป็นสัตว์น้ำทางทะเลสัตว์เศรษฐกิจแล้วก็เป็นสัตว์พื้นเมืองของที่ตำบลคลองเคียนจังหวัดพังงาเลยล่ะค่ะ เวลาแกะเนื้อออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถทำได้หลากหลายเมนูเลยทีเดียวค่ะ
นั่นก็คือเมนูนี้เลยค่ะ แกงเหลืองสองแผ่นดินนะคะ รวมไปถึงราดหน้าสามสหายค่ะ ที่นี่หมู่สามบ้านเจ้าขรัวนะคะ จะมีเมนูหอยอะไรไปดูด้านในกันเลยค่ะ
เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าในพื้นที่ตำบลคลองเคียนแห่งนี้ค่ะ เป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรสัตว์น้ำรวมถึงหอยด้วย แล้วก็หอยที่มีรูปร่างหน้าตาแปลกๆในมือบุรมตอนนี้นะคะ นี่ก็คือหอยจอบนั่นเองค่ะขวัญ ซึ่งหอยจอบนี้นะคะก็สามารถตัวใหญ่มากเลยสามารถปรุงอาหารได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ อย่างเช่น เมนูพิเศษในวันนี้ก็คือเบือทอดหอยจอบนั่นเองค่ะ
นี่คือหอยจอบค่ะทำได้หลายชนิดค่ะแกงก็ได้ต้มยำก็ได้ทอดเบื่อหอยจอบก็ได้ค่ะพบมากที่สุดในตำบลคลองเคียนที่หมู่สามค่ะ รสชาติหวานอร่อยนิ่ม ขอเชิญทุกท่านนะคะ ให้ <laughs> ให้มาชิมหอยจอบที่ตำบลคลองเคียนค่ะ ชิมแล้วจะติดใจคนตำบลคลองเคียนและหอยจอบ <laughs>
คือถ้าอยากให้รู้จักคลองเคียนก็คือในเรื่องของอาหารทะเลนะครับซึ่งสดและก็ราคาถูกและก็ยังคงความเป็นอุดมสมบูรณ์และที่สำคัญอันดับสองรองลงมาก็คือตอนนี้ก็คือในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องรู้จักก็คือเกาะละวะใหญ่นะครับเกาะพนักและก็เกาะห้องซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามแต่เนื่องจากว่าองค์การบริหารส่วนตำบลคลองเคียนห่างจากถนนเพชรเกษมมา ยี่สิบห้า กิโลทำให้นักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามาก็ลำบากนิดหน่อยแต่พอมาเจอสถานที่จริงเขาก็หายเหนื่อยนะครับว่าเออทำไมมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมีสะพานท่าเทียบเรือที่ใหญ่โตถือว่าเป็นสะพานท่าเทียบเรืออันดับหนึ่งของจังหวัดพังงาครับ
เดินชิมอาหารทะเลสดๆกันจนเหนื่อยเลยล่ะค่ะ ต้องยอมรับว่าตำบลคลองเคียนนั้นอุดมสมบูรณ์จริงๆ เพราะมีอาหารทะเลและมหกรรมหอยหลากหลายชนิด ให้เราได้ชิมลิ้มลองรสชาติความอร่อยกันจนอิ่มท้องเลยล่ะค่ะ
และซุ้มตรงนี้นะคะก็คือซุ้มของบ้านย่านสะบ้านั่นเองค่ะ
ค่ะถือว่าเป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัวนะคะ ระหว่างแมงกระพรุนทะเลของปักใต้บ้านเรานะคะ มาทำเป็นลาบค่ะ ซึ่งเป็นอาหารอีสานนะคะ ประจำถิ่นที่ยอดนิยมเลยทีเดียวค่ะแซ่บหลาย
และอันนี้คืออะไรนะคะมะ
ห่อหมกทะเลหอยติก
ห่อหมกทะเล ค่ะอันนี้ก็เป็นเมนูเฉพาะของย่านสะบ้าใช่ไหมคะ รสชาติเป็นยังไงคะ
แซ่บ
แซ่บ
อันนี้แซ่บ
ค่ะอันนี้นะคะ
อันนี้ก็แซ่บ
เยี่ยม แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นในส่วนของอาหารทะเลสดๆค่ะโอ้โหดูสิคะหอยแครงค่ะตัวโตมากๆเลยล่ะค่ะโอ้โหแล้วนี้นะคะก็เป็นหอยนางรมค่ะ มีอีกหลายอย่างนะคะอันนี้เป็น ปูม้าค่ะโอ้โหคุณผู้ชมค่ะตัวโตมากๆเลยล่ะค่ะแสดงให้เห็นว่าที่นี่นะคะมีความสมบูรณ์มากๆจริงๆค่ะ ส่วนนี้ค่ะเมนูกุ้งเผานะคะอื้อหือหอมมากๆเลยล่ะค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนก็เต็มอิ่มกับการได้สัมผัสภาพความสวยงามของทิวทัศน์บรรยากาศต่างๆที่คลองเคียนรวมไปถึงที่อ่าวพังงาค่ะและที่สำคัญในวันนี้นะคะเราทั้งสองคนค่ะได้ลิ้มรสชาติความอร่อยของหอยและก็อาหารทะเลด้วยค่ะ
ซึ่งแน่นอนค่ะว่าที่นี่นะคะยังเต็มเปี่ยมไปด้วยศักยภาพของความสมบูรณ์นะคะของทรัพยากรทางการท่องเที่ยวรวมถึงทรัพยากรสัตว์น้ำต่างๆค่ะที่เป็นแหล่งวัตถุดิบสำคัญเลยนะคะป้อนครัว Andaman สู่ครัวโลกอีกด้วยค่ะนอกจากนั้นแล้วค่ะยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะได้เป็นอย่างดีเลยซึ่งเป็นการตอบโจทย์ทางการท่องเที่ยวของจังหวัดพังงาอีกด้วยค่ะ
วันนี้นะคะหมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะนักท่องเที่ยวทุกคนก็จะชื่นชอบ
ครัว Andaman สู่ครัวโลกที่ป้อนสู่เทค
เทค
เทค
เทค สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนก็อิ่มสุขรวมไปถึงอิ่มอร่อยกับอาหารทะเลหลากหลาย <laughs> อย่าลืม